แบงค์ร้อยเลยเหรอ
สวัสดีนะ วันนี้เรามานี่ครับ อ่า ตู้กด ตู้กดของเซเว่นนะครับ ตู้กดสินค้า
คุณลิอ่ะไม่เอาไม่เอา
อ่า วิธีการนะ เลือกเขาบอกว่าเลือกสินค้านะ
หนูไม่เอาอ่ะหนูอยากเอาไอโอชิตันหนูไม่เอาแม่
เลือกสินค้าก่อน เลือกสินค้าก่อน
ไหนโอชิตัน
แล้วก็ชำระเงิน เลือกสินค้าก่อน
โอชิตันอยู่ไหน
อ่า
ครับการยืดชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
โอชิตัน
เฮ้ย รถไฟก็จะมาเห็นไหม เราได้ดูรถไฟด้วย
อันนี้แม่
ภูภูริอย่าไปข้างใต้ ภูริอยู่แถวนั้นแหละ
ใส่ไปแล้วนี่
เลือกแล้วใช่ไหม
ใช่อ้าว
ใส่เงินจ้า
ก็ใส่ไปแล้วนี่อ้าว
เปลี่ยน เปลี่ยนนะ เปลี่ยน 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 เปลี่ยน
มีอยู่ใบเดียวถือมาแค่สองร้อย
อ่า
กำลังใส่ตู้รถไฟมาแล้วไหนรถไฟมาแล้วรถไฟ
เด็กๆตื่นเต้นมากนะตอนนี้ ไม่สนใจตู้แล้วนะครับ ครบแล้วรอรับสินค้านะ เครื่องทำงานแล้ว รถไฟมาพอดี ดูรถไฟก่อน โอลิขึ้นไหมขึ้นไหมฮะ เดี๋ยวพ่อไปรับสถานีต่อไป
ครับโปรดทราบนะครับที่นี่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ที่นี่สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับ
อ่าได้หรือยังโมบาย ได้แล้ว ฮะ
แต่มันเปิดไม่ได้
การบริการมีของเราที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์
นั่นไงเออ ไปรอตรงนั้นแหละ
แต่หนูอยาก
ขอเรียนจากขบวนรถตรวจสอบสินค้าและสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ
โอเค ต่อไปตาภูรินะ
ขอรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่
อ่าภูริ
สี่สองแปด
เลือกสินค้าก่อนนะลูก
รับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีนครราชสีมานะครับ
สินค้าเฮ้ยมันเลื่อนไม่ได้
ปีผู้โดยสารและนำสินค้าและสัมภาระของท่าน
เลือกสิ เอาไหนอ่ะ
ขึ้นจากที่นั่งภายในขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
มันรอให้มันเลื่อนเองเลื่อนไป
จิ้มเอา หนูจะเอาไหน หนูก็จิ้มเอา
หนูอยากกินอันเนี้ยอืมมอ
นี่ปะ
โมบายซื้อแล้วเนี่ย
คุณเรียกอะไร
ภูริจะเอาอะไร
อ่าเอาคุณเรียกฮัลโหลเป็นนั้นทาโร่
ฮัลโหล นี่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 
ไหนอ่ะ
อ่า เลือกแล้วเลือกแล้วทีนี้ หยอดเงินหยอดเงิน หยอดเงินสามสิบบาท
พ่อมันมีแบบแก้วด้วยอ่ะเนี่ยมันไม่แตกเหรอ
เอาแม่
อ้าว
มันมันเนี้ยมันยับอ่ะ
สงสัยหยอดได้อย่างเดียวมั้ง มีเหรียญไหม
ไม่มีไม่ได้เอามา
ขาดห้าบาทมีไหม
แม่ใส่ผิดด้าน
ไม่ได้เอามาเลย
ตรงด้าน
ถือมาสองร้อย
อ้าว กินเข้าไปสิ ลุงไม่กินแบงค์อ่ะ
ไม่มีห้าบาทอ่ะ ขาดห้าบาท
อ่ะเลือกอย่างอื่นที่มันราคาต่ำกว่านี้
อ่าเขาบอก
ขาดห้าบาท
เขาบอกค่ะว่าขาด อันนี้ยี่สิบคืออะไร ขาดห้าบาท
ขาดห้าบาท
เออไม่ไปซื้อของ รอแป๊บนึงนะตู้
มีห้าบาทไหม
ก็มีไม่ได้เอาเงินติดตัว ด้านนี้มีไหม
ไม่มี
เออหมดแล้ว หนูไปบอกแม่ว่าเป็นร้านไหนก็ได้ที่ขอเหรียญได้
ไม่ได้มันยับอะแบงค์ ของพ่อแบงค์พ่อมันยับ
ต้องทำให้มันเรียบเรียบอ่ะเอาอันอื่นก็ได้พ่อเอาอันอื่นก็ได้
นะ ซื้อน้ำให้พ่อแล้วกันได้ไหม
ได้ อยากกินแตงโมมันออกยังไง
อ่าย้อนกลับ
กลับแล้วก็
ย้อนกลับ พ่ออยากกินน้ำไอ้
ผู้โดยสารโปรดทราบครับ
แล้ว
น้ำ
ว่ารถที่จอดเทียบบริการชะลอ
เราก็ให้หนูเลย
เนี่ยเนี่ยน้ำที่มีวิตามินซีเนี่ยพลิ
ทางที่หนึ่งในขณะนี้นะครับ
สี
เป็น
อันนี้เนี่ย
เหลืองอ่ะ
รถท้องถิ่นตลอดหมายเลข
สีเหลืองสีเหลือง
หนูกินด้วยมันอร่อยมาก
สี่สองแปด รับส่งผู้โดยสารตลอดไปทางสถานี
น้ำน้ำที่มีวิตามินซีสีเหลืองเนี่ย
ฝาเป็นสีเหลืองเหรอ
นครราชสีมา
เออนี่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 สิบเจ็ด
นี่
ตามเวลา
บาท
นี่นี่
แล้วรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีบุรีรัมย์
นี่นี่นี่สิบเจ็ดบาท
นี่
เวลา เก้านาฬิกา
ไม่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 
นี่
ห้าสิบสามนาที
อันนั้นผิดอันนั้นผิด
อันนี้
นะครับ
เอออันนี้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 
ณขณะนี้ก็เหลือเวลาเพียงเล็กน้อยนะครับที่ทางสถานีจะให้สัญญาณปล่อยกับรถเที่ยวนี้ครับ
หยอดไปแล้วด้วยอ่ะ
เอ้า
ผู้โดยสารมีตั๋วใช้ในการโดยสารที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ก็หยอดไปแล้วนี่ให้จะมาอะไรอีก
ขึ้นจัดหาที่นั่งภายในรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับและสำหรับท่านผู้โดยสารที่ไม่ออกสู่การโดยสารบนรถเที่ยวนี้และยังไม่มีตั๋วใช้ในการ
งง เอ้า
มันกินเงิน
โดยสาร สามารถติดต่อซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วครับ
ฮะ เครื่องดับอ่ะ
อ้าว เอาไม่มี
เดี๋ยวพลิพลิอย่าเพิ่ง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 
มีเหรียญตกมาด้วย
มีไหม
จอมันดับ
อ้าวตู้ดับอ่ะ ไฟดับเปล่า
อือฮึ
ทำไมอดเลย
หมดเลยอุ้ยตู้มันกินเงินเมื่อกี้เมื่อกี้พ่อหยอดไปตั้งหลายบาท
เนี่ยมาแล้ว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 
นี่ไง กดปุ่ม
เดี๋ยวนะเอ้าแล้วเงินเราหายไปไหนอ่ะ
เออ
ฮะ
ว่าเลือกแล้วเลือกเลย
อ้าวตู้กินเงินเฉยเลยนะครับ
พ่อพ่อพ่อ หนูรู้แล้ว
อืม
เรียกเลือกเลือกอันไหนใช่ไหมถ้าหยอดไปแล้วถ้าไม่มีแปลว่ามันกินเงิน
<laughs>
ต้องหยอดให้มันครบ
ขณะที่ทางสถานีได้ให้สัญญาณปล่อยรถท้องถิ่นตลอดหมายเลขสี่สองแปดจอดเทียบไปจับสลากทางที่หนึ่งของจากสถานีบุรีรัมย์ครับ
ทุกคนคะมันกินเงินนะคะ
รถที่นี้ออกจากสถานีบุรี นำไปแล้วที่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านหนองตาลสถานีบ้านแสลงพันธ์และสถานีบ้านเวียงชัยเป็นสถานีต่อไปครับ
อ้าวตู้กินเงินเฉยเลยนะครับ
เออ
ที่นี่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ในนามของ
อ๋อ
ไม่ได้
การรถไฟประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพา
อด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 